สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of My Critical Moments และ Gratitude Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ไพ่เล่าเรื่อง Six of Wands พลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่าย กับความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบเดิมๆ ไม่มีความชัดเจน ไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้น คุณรู้สึกอยากจะปล่อยวาง อยากจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำ คุณเป็นฝ่ายส่งพลังงานหาเขาก่อน หรือเป็นฝ่ายที่ส่งพลังงานให้เขามากกว่า เป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน ทักหาก่อน โทรหาก่อน คุณมีความรู้สึกว่าคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มากแล้ว ตอนนี้คุณเบื่อหน่ายจริงๆ คุณเหน็ดเหนื่อยจริงๆ นะ คุณไม่อยากจะคาดหวัง ไม่อยากจะคิดอะไรละ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยากจะหยุดยุติในความสัมพันธ์นี้ช่วงขณะหนึ่ง ตัวคุณเองอยากที่จะกลับมาใช้เวลาเยียวยาหัวใจ ใช้เวลาทำตัวเองให้มีความสุขมากขึ้น อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากไปทานอะไรก็ไป ก่อนหน้านี้คุณยึดติดกับเขา คุณรอคอยเขา คุณจดจ้องเขาเสมอ สูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียเวลาส่วนตัวไปมาก ถึงจุดที่รู้สึกว่า ทุกข์ อยากจะหยุด อยากจะพอ อยากจะกลับมา มองหัวใจและความสุขของตัวเอง Knight of Swords พลังงานในอดีตของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่จริงจังมากๆในความสัมพันธ์ บางคนเนี่ยนะเป็นพลังงานที่ใจร้อนเร่งรีบเร่งรัดสถานการณ์ หรือคุณรู้สึกว่า คุณรอคอยเขาในช่วงขณะเวลาหนึ่งแล้ว ต้องตอบฉันสิ ต้องตอบ ต้องบอกฉันสักทีสิ ว่าเป็นอะไรกัน คุณไปพูดกับเขาให้เขาตัดสินความสัมพันธ์ให้เขาพูดให้เขาบอก ถึงสถานภาพที่มีต่อกันหรือไปถามเขาเขารักคุณหรือเปล่า Energy คุณมีความใจร้อนเร่งรีบเร่งรัดสถานการณ์ คำว่าเร่งรีบของไพ่หมายความว่า เขายังไม่พร้อม บางคนอาจจะพูดว่ารอมาหลายเดือนและบางคนรอมาหลายปี แต่เขายังไม่พร้อมไง มันก็คือการต้องรอต่อไป หรืออยู่ในสถานภาพ ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องไปคิดหาทำสิ่งอื่นก่อน ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ได้ คุณอยากสิ้นสุด คุณอยากตัดขาดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณทำงานหนักกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณลงทุนลงแรงไป เมื่อคุณคิดเช่นนั้น เมื่อคุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยในการที่จะติดต่อสื่อสาร ในการที่จะให้พลังงานความรักกับเขา คุณรู้สึกสบายใจขึ้นมาก เบาสบายเหลือเกินนะ ผู้หญิงคนนี้เขาขี่ขนนกเนี่ย รู้สึกมีความสุข ในเหตุการณ์ที่ไม่มีเขา ในเหตุการณ์ที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน กลายเป็นว่าคุณมีความคิดใหม่ ว่าอยู่ได้ในวันที่ไม่มีเขา แล้วก็อยู่อย่างสุขสบายใจมากกว่าเดิม คุณมีความคิดและความรู้สึกใหม่ๆขึ้นมา ในวันที่คุณหยุด ในวันที่คุณไม่สื่อสารและส่งพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้เขา คุณรู้สึกเบาสบาย สุขสงบภายในจิตใจ Page of Cups คุณรักเขาอยู่ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะนิ่งเงียบกันไป ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่ในหัวใจคุณก็ยังมีแค่เขา ไม่เคยคิดที่จะตัดจบตัดใจ move on หรือว่ามีใครมาแทนที่เขา แต่ตัวคุณเองไม่อยากทำอะไรแล้วจริงๆ ได้แต่เฝ้ามองจ้องดูเหตุการณ์ในอดีตที่คุณเคยทำให้เขา หรือแอบส่องแอบมองเขาว่าเขามีชีวิตเป็นอย่างไร มีความสุขดีหรือไม่ คุณอยากรู้แค่นั้นน่ะ คุณไม่อยากที่จะพยายามทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นี้ Knight of Wands เมื่อคุณหยุดนิ่ง คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ มีพลังงานเหลือเฟือเลย ในการที่ตัวคุณเองอยากจะทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำในอดีตเมื่อชีวิตมีเขา เพราะเอาเวลาไปทุ่มเทไปสนใจไปใส่ใจเรื่องของเขามากกว่าตัวเอง ตอนนี้กลายเป็นคุณนะมี passion กับตัวเองมากๆ อะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณจะทำนะ คุณอยากเดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดต่างประเทศ คุณจะไปนะ คุณอยากจะซื้อเสื้อผ้า อยากจะซื้อของแฟชั่นใดๆ ที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นนะไม่อยากซื้อ ไม่อยากเสียเวลาแม้กระทั่งเดินช้อปปิ้ง เพราะว่าใจจดใจจ่อหรือคิดเรื่องเขา ตอนนี้คุณจะกลับมารักตัวเองอย่างมาก ทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างให้กับตัวเอง ทุ่มเทการกระทำสิ่งของ หรือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณและความสามารถของตัวเอง กลายเป็นตัวคุณเองอะมองเห็นความดี มองเห็นศักยภาพของตัวเองขึ้นอย่างมาก คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณไม่เหมือนเดิมละ คุณเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้น บางคนรูปร่างหน้าตาดีขึ้น เพราะว่าลดน้ำหนักนะ ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร หรือดูสวยขึ้น เพราะว่าแต่งเนื้อแต่งตัว ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อเครื่องสำอางใหม่นะ บางคนเนี่ยมีความสุขขึ้นอย่างมาก สีหน้าแววตารอยยิ้มออกเลย เพราะว่าคุณได้เดินทางท่องเที่ยวในสิ่งที่คุณอยากไปนะ เหมือนจิตวิญญาณเนี่ยเป็นอิสระมากๆเลยอะในวันที่หยุดและตัดสินใจแล้วว่าจะไม่พยายามและไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้อีก Four of Swords คุณนิ่งมากๆเลย คุณเฉย คุณชิล คุณรู้สึกว่าเบาสบาย ทำไมถึงมีความสุขเช่นนี้หนอ ในอดีตเนี่ย ความสัมพันธ์ก็เหมือนอย่างนี้แหละ ก็ไม่ได้ชัดเจน เขาก็ไม่ได้มาพูด มามีการกระทำ มี action อะไรให้ใจฟู แต่ทำไมวันนั้นคุณทุกข์จังเลย วันนี้แค่เพียงคุณหยุดที่จะทักทายหาเขาก่อน หยุดที่จะเป็นผู้ให้สิ่งของ ให้เงินให้ทอง ให้ความรู้สึกที่ดี ให้ความรักที่ดีกับเขา แค่คุณหยุดนิ่ง อยู่กับตัวเอง ทบทวนความรู้สึกนึกคิดและจิตวิญญาณของตัวเอง มองเห็นความต้องการภายในของตัวเอง คุณกลับมีความสุขขึ้นอย่างมาก คุณเริ่มเรียนรู้กับคำว่ารักตัวเองนะ คุณเริ่มเข้าใจในคำนี้มากขึ้น Seven of Wands เมื่อใครคนนั้นได้เห็นคุณ เขารับรู้ได้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก คุณดูทรงเสน่ห์เขาไม่อาจที่จะลดละสายตาจากคุณได้เลย คุณดูสวยขึ้น คุณดูสนใจใส่ใจกับความสุขและก็ชีวิตของตัวเองมากขึ้น กลายเป็นตัวเขาเองอ่ะ ไม่อยากอยู่นิ่งเฉยแล้วสิ นะ จากคนที่นิ่งเฉยเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว เป็นฝ่ายมองดูคุณ ว่าคุณจะ action อย่างไร กลายเป็นเขาเองที่หลงไหลหลงเสน่ห์ในตัวคุณ มี passion ต่อคุณ นะ รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดมากๆเลย อยากจะทะลุทลายกำแพง อยากจะกลับเข้ามาหาคุณ อยากจะทำงานในความสัมพันธ์บ้าง Page of Pentacles คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยอะที่คุณเพิ่งค้นพบ ว่าคุณอยากทำและคุณยังไม่ได้ทำ นะบางคนเนี่ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักได้ดีงาม มือเย็นเหลือเกินปลูกอะไรก็สวยงาม ดีงามไปหมดไปหลงไหลนะไปมี passion กับสิ่งต่างๆ หรือบางคน รู้แล้วว่าตัวเองมีความสุขมากๆกับการอยู่กับธรรมชาติวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดไหนๆไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ป่าเขา รู้สึกมีความสุขอย่างมากความฟุ้งซ่าน นะการที่แบบรอคอยเขาอยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์อย่างนั้นหยุดและก็จบสิ้นพลังงานในอดีตที่รู้สึกว่าเหมือนขาดเขาไม่ได้ ต้องจดจ้องรอคอยเขาอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกเช่นนั้นหายไป นะคุณเก็บเกี่ยวความสุขรอบตัวทำให้คุณได้มองเห็นว่า แท้จริงแล้วความสุขของคุณน่ะมันง่ายมากง่ายกว่าการที่จะมารอคอยให้ใครคนหนึ่งบอกรักหรือมารอคอยให้เขาเนี่ยมาพูดว่าเป็นแฟนกันนะ ตอนนี้นะคุณแข็งแกร่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องคิดทำที่ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับเขา Temperance คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก คุณนิ่งเงียบนิ่งเฉยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง และอยู่อย่างมีความสุขกายสบายใจ พลังงานทางจิตวิญญาณคุณแข็งแกร่งคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่คุณมีเหตุและผลมากขึ้น เรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีต เคยรีบเร่งในคำตอบนะหรือคุณเองเป็นคนที่เร่งสถานการณ์เพื่อให้เกิดการคอมมิตเมนต์หรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ไม่ได้เป็นผลดีไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆด้วยกับคุณเพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งใด แต่กลายเป็นว่าในวันที่คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาเยียวยาความเจ็บปวดในอดีต มีความสุขมากๆในทุกๆวันและก็สิ่งที่ทำนะกลายเป็นว่าคุณมีหลายสิ่งในชีวิตที่อยากจะทำมีหลายสิ่งที่อยากจะคิดที่ไม่ใช่เรื่องของเขา พลังงานเช่นนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พลังงานนี้ทำให้ดึงดูดเขา เขาอยากจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคุณเขาอยากจะมีบทบาทในชีวิตของคุณมากขึ้นอยากจะส่งพลังงานหาคุณบ่อยขึ้น Six of Swords เขาอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้บ้าง อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้แน่นแฟ้นชัดเจนและไปต่อได้ Six of Pentacles สุดท้าย ใครคนนี้เขากลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ นะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเมื่อเขากลับมา เขาชัดเจนในหลายสิ่งหลายอย่าง เขาอยากกลับมาแก้ไขในสถานการณ์ที่เขาไม่เคยทำให้คุณมีความสุข หรือไม่เคยมีความชัดเจนใด ทำให้คุณรู้สึกแล้วว่า สุดท้ายนะคนที่คุณยอมปล่อยยอมเงียบยอมนิ่งเฉยไป เขากลับมาหาคุณเองในวันที่คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว Devil พลังงานในอดีตคุณมองว่าตัวคุณเองอะนิสัยไม่น่ารักเลย ใจร้อนเร่งสถานการณ์ นะหรือบางครั้งเนี่ย ความรักที่คุณทำให้เขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำคุณมักที่จะคาดหวังสิ่งตอบแทนสิ่งตอบกลับอยู่เสมอ นะจนกลายเป็นว่าถ้าหากคุณ ไม่ได้รับการกระทำกลับ หรือคุณพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนและมีความสุข ในอดีตคุณทำมันอยู่คนเดียวทำอยู่ฝ่ายเดียว จึงทำให้คุณคิดลบกับตัวเอง คิดลบกับเขา เรื่องราวความรักความสัมพันธ์จึงสมหวังได้ยาก Four of Pentacles แต่วันนี้ตอนนี้เมื่อคุณนิ่งเงียบไป เมื่อคุณทำให้เขาเห็นคุณในบทบาทใหม่ๆ ที่ไม่วิ่งตามเขา ไม่ให้พลังงานความรักมากมาย นะ ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ให้เขามากๆ ขนาดเขาไม่ต้องทำอะไร คุณก็ยังให้เขามากอย่างนั้น ความรู้สึกเช่นนี้เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าคุณไม่ให้เขามากเหมือนเดิมแล้วค่ะ จะเห็นว่ารั้วเนี้ยล็อกกุญแจเอาไว้ มีแม่กุญแจหลายอันเลย หมายถึงหัวใจคุณ คุณมีเกราะป้องกันความเจ็บปวดในหัวใจมากขึ้น คุณสามารถที่จะหยุดนิ่งมองดูและรอคอย นะว่าเขาจะมี take action กับคุณอย่างไร คุณใจเย็นขึ้น คุณสุขสงบขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่ขึ้น นะ ตอนนี้คุณรอเป็นแล้ว คุณไม่ต้องเร่งรัดสถานการณ์ ไม่ต้องใจร้อน ความใจเย็นและความใจดีของคุณนี่แหละ ยิ่งคุณยิ่งเงียบเท่าไหร่ ยิ่งเป็นแรงดึงดูด ยิ่งเป็นเสน่หา ที่ทำให้เขากลับมาในชีวิตของคุณเร็วขึ้น Ace of Cups การเริ่มต้นใหม่ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ คุณสองคนจะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจริงจัง นะ ก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้มีการเติบโตตื่นรู้เท่าไรนัก นิสัยเด็กๆ นะ คุณแยกจาก คุณนิ่งเงียบ คุณคิดทุกอย่างด้วยเหตุและผล คุณรู้นะว่าเป็นที่คุณ ที่ใจร้อน หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สบายใจ ฉะนั้นในเหตุการณ์ที่คุณสองคนห่างไกลกันน่ะ เขากลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เขารักคุณมากๆ นะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดของเขา และเขาเนี่ยยิ่งเห็นคุณค่าคุณมากไปใหญ่เลย ในช่วงขณะที่คุณนิ่งเงียบไป ห่างเหินห่างไกลกัน ยิ่งทำให้เขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากชัดเจนกับคุณ Two of Pentacles เรื่องราวระหว่างคุณกับเขายังไม่จบ ยังจะต้องสานต่อ ยังจะต้องวนเวียนย้อนคืน กลับมาผูกพัน กลับมาสร้างความรักที่มั่นคง กลับมาสร้างครอบครัว นะ เหมือนตึกสูงเนี่ย กว่าจะสร้างตึกนี้มาได้ ต้องอาศัยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการสร้างอย่างมาก นะ เพราะมันเสี่ยงกับการที่ตึกจะถล่ม หรือไม่แข็งแรงได้ สุดท้ายเนี่ยนะ คุณยืนอยู่บนยอดตึกเลย คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เต็มตัว จากที่เคยคิดว่าจะห่างเหินห่างไกลจะนิ่งเฉยเย็นชาต่อกัน The High Priestess ยิ่งคุณเงียบ ยิ่งคุณนิ่งเฉย การที่คุณรักตัวเองมากพอเนี่ย ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ ยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีเสน่ห์ในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น นะ เขาเนี่ยอยากจะกลับมาเป็นคนที่รักคุณสุดหัวใจ ลุ่มหลงหลงไหลมากๆ มองคุณมีเสน่ห์นะ มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาในตัวคุณอย่างมาก Justice และสุดท้ายเขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ และคุณจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นมาก คุณจะมีจุดยืนของตัวเอง นะ คุณจะไม่เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ การให้ความรักครั้งนี้จะเท่าเทียม เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ energy คุณเปลี่ยนทั้งหมด เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ นะ เขาจึงกลับมาเป็นคนที่รักคุณ ความรักของเขาชัดเจนจริงจังด้วยนะ คุณจะได้สถานภาพที่ชัดเจนจากเขา คุณจะไม่ต้องรอคอยด้วยความเรื่อยเปื่อยเฉยชาหรือเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์แบบเดิมๆแม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า คุณรักตัวเองมากพอ เขาจึงกลับมาเป็นคนที่รักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Timing ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างมีเวลาของมัน ฉะนั้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะเร่งรีบเร่งรัดสถานการณ์แค่ไหน ความรักที่ได้ดั่งใจคุณก็จะไม่เกิดขึ้นอยู่ดี และจำเป็นมากๆ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องให้บททดสอบนี้ ให้คุณรู้จักความสำคัญของวันเวลา ให้คุณรอคอยให้ได้ ให้คุณกลับมารักตัวเองก่อน ในไพ่ Oracle ใบนี้นะ มีพลังงานความหมายของไพ่ Tarot ซ้อนอยู่ คือ Strength กับ The Sun คุณจำเป็นที่ต้องแข็งแกร่ง เข้มแข็งทางจิตวิญญาณ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมาเป็นผู้เลือกในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก กลับมาเป็น The Sun ที่มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากมายหลายสิ่ง แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง พลังงานความขาดแคลน พลังงานที่เร่งรัดสถานการณ์หรือวิ่งตามความรักไม่มีอีกต่อไป เมื่อพลังงานเช่นนี้เกิดขึ้นกับคุณ จึงเป็นเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เขาจะกลับมาเป็นคนที่รักคุณ Simplicity ลดความซับซ้อน หรือทำให้เข้าใจง่าย ก่อนหน้านี้ คุณกับเขามีแต่ความซับซ้อนเข้าใจยาก โดยเฉพาะเขา คุณมองไม่ออก คุณไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นยังไง เขามีแต่นิ่งเฉยหรือให้คุณทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว การที่คุณรักตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากพอ เขายอมลดความซับซ้อน นะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายากจังเลย ที่จะมาคบกันมารักกัน กำแพงเขาจะลดลง อีโก้เขาจะลดลง เขาจะเปิดเผยความรู้สึกที่ชัดเจนมากขึ้น เขาจะให้สถานภาพที่ยุติธรรมชัดเจนกับคุณ Prayer คำอธิษฐานหรือการสวดมนต์ ช่วงขณะเวลาที่คุณห่างเหินห่างไกลเขาหรืออยู่กับตัวเองคุณมีการฝึกปฏิบัติอย่างมาก บางคนเนี่ยนะสวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวัน หรือบางคนนุ่งขาวห่มขาวนะไปอยู่วัด อยู่กับจิตวิญญาณของตัวเอง ทบทวนการกระทำทุกอย่างที่เคยผ่านมา หรือบางคนเนี่ยมีคำอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้คุณพบแสงสว่าง พบเจอทางออกที่ถูกต้องเหมาะสม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงนำทาง ให้คุณคิดใหม่ทำใหม่ มองเห็นความรักตัวเองให้มากพอ นะเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆอย่างให้มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและมีพลังงานที่ดีกับตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ ตามคำอธิษฐาน หรือพลังงานบุญที่คุณสร้าง นะคุณจึงได้รักตัวเองได้มากพอแล้วในวันนี้ พลังงานเช่นนี้เขาจึงกลับมาเป็นคนที่รักคุณ Unexpected ไม่คาดฝัน เนี่ยเขาจะกลับมาโอบอุ้มนะกลับมาโอบรับความรักของคุณ แล้วก็จะให้พลังงานความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียมชัดเจนกับคุณด้วย คุณน่ะไม่คาดคิดไม่คาดฝันไปแล้ว คุณแค่อยากจะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็เยียวยาความรู้สึกที่เบื่อหน่ายเซ็งเจ็บปวดน้อยใจเสียใจ ก็แค่นั้น แต่กลายเป็นว่าผลลัพธ์ดีเกินคาด การที่คุณรักตัวเองทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการพัฒนาตัวเอง กลายเป็นเขามองเห็นว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้น มีแรงดึงดูดกับหัวใจเขามากมาย แล้วเขาก็จะกลับมานะ กลับมาเป็นคนที่รักคุณอย่างมาก มากแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันน่ะว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ Generosity ความใจดี ความใจกว้าง เมื่อคุณกลับมารักตัวเอง คุณใจดีกับตัวเอง คุณโอบกอดตัวเอง นะ คุณสงสารตัวเอง เมื่อนั้นน่ะคุณกลายเป็นคนที่สร้างความสุขแล้วก็มีกำแพงป้องกันหัวใจจากความเจ็บปวด จากการเป็นผู้ถูกกระทำได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อคุณใจกว้างและใจดีกับตัวเอง สิ่งนี้แหละน่าจะเป็นพลังงาน แรงดึงดูดที่ทำให้ผู้อื่นมาใจดีกับคุณ มาเห็นค่าในตัวคุณ คุณมีความสุขมากๆเลยอ่ะ ไม่ว่าเหตุการณ์ต่อไป เมื่อเขากลับมาจะเป็นอย่างไรก็ตาม คุณไม่เคยคิดหวาดกลัวอีกเลย ถึงแม้ในอนาคตจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม ถ้าไม่มีเขาอีกคุณก็อยู่ได้ คุณก็เติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ แต่สุดท้ายอ่ะ พลังงานแบบเนี้ย เขาไม่มีวันจากคุณไปไหนหรอก เพราะพลังงานความสุขของคุณนี่แหละ จะเป็นแรงดึงดูดนะ พลังงานที่คุณรักตัวเองมากพอนี่แหละ เขาจึงกลับมาเป็นคนที่รักคุณตลอดไป แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ